ต่อไปนะลูกเป็นกิจกรรม เครื่องบินกระดาษ กิจกรรมนี้ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยเคยประดิษฐ์และเคยเล่นอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนพับกระดาษกันอยู่แล้วแต่วันนี้ ครูมีการทดลองให้หนู โดยการที่เราจะทำเครื่องบินกระดาษทั้งหมด3รูปแบบ เราจะทำทั้งหมด3รูปแบบแล้วเราจะมาเปรียบเทียบกันว่า รูปแบบไหนมันสามารถเคลื่อนที่ได้นาน ฟังนะได้นานและไกล ดังนั้นหนูต้องตีโจทย์นะว่าหนูจะทำอย่างไรให้เครื่องบินของหนูเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้นานแล้วก็ไปได้ไกลกว่าเพื่อน โดยที่ตอนนี้ครูแจกกระดาษให้แล้วใช่ไหมลูกกระดาษทุกกลุ่มจะได้คนละ5ก็หมายว่าคนละ1ใบ ถูกไหมกลุ่มละ5ตกคนละ1ใบ เราจะทำทั้งหมด3รูปแบบดังนั้นหนูต้องตกลงกันว่าใครจะพับกระดาษ ที่ต้องส่งเข้าประกวด ก็คือร่อนให้นานที่สุด เราจะมีทั้งหมด3รูปแบบรูปแบบแรกคือ แบบ ปีกแคบ ปีกแคบคือเหลือพื้นที่ปีกแค่นิดเดียว แบบที่2คือ ปีกกว้างลำตัวสั้นก็คือปีกกว้างออกไปแต่ลำตัวเครื่องบินอยู่แค่นี้ สั้นๆไม่ยาวมากแบบที่3คือเราออกแบบได้ตามฟรีสไตล์ ดังนั้นนักเรียนทุกกลุ่มจะต้องมีกี่แบบลูกเครื่องบินกระดาษ3แบบนะครับนักเรียนเคยพับเครื่องบินกระดาษเพื่อนไหมที่บ้าน เคยแข่งกับเพื่อน ดังนั้นวันนี้แหละเราจะมาแข่งกับเพื่อนในห้องของตัวเองวันนี้เรามีทั้งหมด6กลุ่มเราจะแข่งทั้งหมด6กลุ่มทั้งหมด3ลำ3รอบ ใครเข้าใจโจทย์แล้วนะครับหนูออกแบบก่อนว่าหนูจะวาดเครื่องบินในรูปแบบไหนลงในใบงานให้เรียบร้อย 1 2 3 49 เซน เวลา 01.76 49 เซนไปเขียนเลย แบบที่ 3 2 3 โอเค จากที่เราได้ทำการทดลองไปแล้วใช่ไหมเราทดลองทั้งหมด3รอบใช่ไหมเราส่งตัวแทนแต่ละกลุ่มออกไปทดลองทั้งหมด3คน 3คนจะออกมา present เพื่อให้เพื่อนๆฟังว่า แต่ละกลุ่มที่หนูได้ทำไปแบบแรกปีกแคบลำตัวยาวมันมีการเคลื่อนที่ได้ประมาณกี่นาทีแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้ไกลแค่ไหน เราจะมาสรุปกันนะครับเดี๋ยวเชิญตัวแทนกลุ่มที่เท่าไหร่ลูกกลุ่มที่6ออกมาสรุปเพื่อนฟังนะครับขอเชิญตัวแทนได้เลยจากที่หนูทดลองมาเป็นยังไงบ้างลูกการร่อนเครื่องบินของหนูแบบที่1
จากที่หนูทดลองมานะคะ แบบที่หนึ่งมีลักษณะปีกแคบลำตัวยาว เวลาในการร่อน 101.51 วินาที ระยะทางในการร่อน 135 เซนติเมตรค่ะ
จากการที่หนูทดลองมาแบบที่สอง ปีกกว้างลำตัวสั้น 01.58 วินาที ระยะทางในการร่อน 400 เซนติเมตรค่ะ
แบบการที่หนูทดลองมา แบบที่สาม ปีกกว้างลำตัวยาว ระยะทางความ ไม่ใช่ วิ่ง 0.88 วินาที ความยาว 00.00 เซน
จากที่เพื่อนได้ทดลองนะลูกเพื่อนบอกว่าแต่ละลำเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ได้ไกลและใกล้แตกต่างกันออกไปแล้วก็มีอะไร มีระยะในการล่อนความนานของเขาเนี่ยแตกต่างกัน ดังนั้นนักเรียน ระยะปีกของเขาเนี่ยจะมีผลต่อการอะไร ผลต่อการเคลื่อนที่และการร่อนใช่ไหมลูกถ้าเราทำปีกดีปีกสมดุลกันมันก็จะสามารถร่อนได้นานขึ้น แต่ต้องทำให้ทั้งลำมัน balance กันทั้งหน้าและหลังและกลางให้มัน balance กันมันถึงจะทำการร่อนได้นานขึ้นใช่ไหมลูกอันนี้คือเทคนิคของการร่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีลมมาเกี่ยวข้องกับของเราเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องบินของเราเนี่ยมันเกิดการอะไร เกิดการเซ เพราะว่ามีลมมากระทบ ดังนั้นเราต้องร่อนในการที่มันไม่มีลมในขณะนั้นนะลูกอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย